วันนี้นะคะล็อกๆนะคะ อยากจะคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้างนะคะ ก็เลยมีภารกิจทำบุญกับภารกิจที่ชื่อว่า ถ้าพี่รับหนูจะโอน ใครอยากไม่บอกฉันด้วยเหรอ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลมิสแกรนด์เรนอง
มันตื่นเต้นจริงๆมันตื่นเต้นจริง
มันว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมคนต่อไปมันทำไม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Jennie Panhan ค่ะ
เจนนี่ ปาหนัน
ว้ายมึงแกล้งกูเหรอก็
เป็นไรอ่ะ
ทำไมมึงให้กูเจอความผิดหวังตั้งแต่ช่วงแรกๆของวันเลยอ่ะ ล็อก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมแต่งหน้านอนงงเหมือนกันนะ
หน้าจริง
อันนี้น่าจริง
feel ปอยไงสักตาสักอะไรนู่นนี่
เอามันลบก็คือไม่ออกนะ ไม่ออก
ซึ่งล็อกๆวันนี้นะคะฉลองครบรอบ30 ปีเทปที่ 4,500 เราทำกันมาอย่างยาวนาน
เปล่าเราถ่ายเผื่อไว้อันเนี้ยแล้วก็เลยเอาตอน 4,000
ใช่
อ๋ออันนี้มันเหลือ
วาระดิถีที่ดีฉลองรายการเนี่ยเราก็เลยเหมือน feel สโมสรโรตารี่ก็คือคืนสิ่งดีๆสู่สังคมบ้างพอพูดถึงสโมสรโรตารี่เมื่อก่อนกูคิดว่าเป็นสมาคมมันนี้นะรวมผู้ขายลอตเตอรี่ทั่วประเทศไทย <laughs> วันนี้นะคะล็อกๆนะคะอยากจะคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้างนะคะก็เลยมีภารกิจทำบุญกับภารกิจที่ชื่อว่าถ้าพี่รับหนูจะโอน
กับรายการไหนเลย
ไม่ได้คุ้น
ไม่ก็ไม่เคยมีรายการไหนเขาเล่นอะไรประโยครูปแบบนี้นะ
ไม่มี กติกาเป็นไง
กติกาง่ายมากนะคะวันนี้นะคะเราจะโทรหาพ่อแม่พี่น้องนะคะในวงการบันเทิงนะคะถ้าเขารับสายเราเนี่ยเราจะร่วมทำบุญนะคะโอนเงินให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กกำพร้าบ้านสันติวิทย์สงขลานะคะง่ายมากนะคะโทรหาเขาตอนนี้นะคะโดยเราจะสุ่มโทรนะแล้วก็ต้องมาดูนะคะว่าเขาจะรับสายหรือไม่ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องลงขันนะคะว่าสายนี้เราจะทำบุญกี่บาทเริ่มเลยไหม
ตื่นเต้นเหรอว่า
มึงให้กูโทรหาใครอะไรยังไงบ้างอ่ะคนแรกเราจะต้องโทรหา
ไอ้ทายเป็นเพื่อนสนิทคุณแล้วทำรายการกับคุณ
ใช่
ปิงปอง
คุณคิดว่าเขาจะรับหรือไม่รับ
ไม่ค่ะอีน้องขี้ไม่เคยจะรับโทรศัพท์ค่ะ
เตือนยังเตือนยัง
ไม่เตือนค่ะไล่ไปก็ไม่ตอบ
คุณคิดว่าไม่รับนะ
ไม่รับมันกลัวอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบรับโทรศัพท์ไม่ชอบอ่านไลน์อีดอก
แล้วถ้ารับอ่ะจะเสียตังค์กี่บาทดี
ถ้ารับฉันจะร่วมทำบุญ500พอ
คนอย่างปิงปองมีค่าแค่500 บาท
ฉันเนี่ย
เราจะให้กี่ตืด
จนกว่าสายจะตัด
ไปนะคะพร้อมนะคะ
มาหุย อีน้องขี้มันจะรับไหมอ่ะ มันใช้ชื่อไลน์ตัวเองว่าน้องขี้นะคะไม่ได้บูลลี่มันแต่อย่างใด
ฉันว่าไม่ตื่น
ฉันว่าก็ยังไม่ตื่น
หมดสิทธิ์แล้วค่ะอันนี้มันเกินไปแล้วค่ะ
โอ้ยไม่รับโทรศัพท์ปิงปอง
ไปคนต่อไป
คนที่สองเราจะโทรหา
คนสงขลาค่ะ
คนตรงค้าบ้านเกิดบ้านเดียวกันเนาะ
มัน ตายหนูเล็กกากา
อ๋อหนูเล็กกากาคิดว่านู่นแหละ
หลับไหมหลับ
หลับแล้วถ้าเขารับเนี่ยเจนนี่จะโอนเงิน 1,000 บาทโอเคพร้อมนะมาค่ะรับตะยิดนะ ฮัลโหลค่ะหวัดดีค่ะ Jennie Panhan ค่ะไม่เจอเลย
เจอกันในเมื่อไรเนี่ยว่านั่นเลยเนาะ
เจอแบบนานแล้วแหละจำได้ตอนนั้นเจอแล้วทกสื่อน้ำหอมกันและตอนนั้นจำได้ไปเจอต่อเลยค่ะ
โอ้จริงเหรอน้ำหอมปลอมมันนะ
<laughs> พี่นุแหลกตอนนี้ขายอะไรอยู่บ้างอ่ะเห็นขายของลุยสแมัท
นี่เราเข้าไปเล่นในไอจีนู่นแหละ
อ๋อแล้วไป ได้เลยครับไปแล้วในไอจีพี่นุแหลกนะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่รับโทรศัพท์เจนนี่นะคะ
นี่คือพอรับโทรศัพท์ถึงตัวไม่ต้องทำบุญอะไรโชว์เลยนะ
ทำบุญเนี่ยเจนนี่ทำโอนไปทำบุญเนี่ย
โอ้รวมด้วยได้ไหม
อ๋อได้
สักพันค่ะ
ได้สมทบอีก 1,000 เป็น 2,000 บาทข่าวเจนนี่นะคะขอให้เจริญเจริญปังปังปังธุรกิจขายดีร่ำรวยนะคะ
สาธุค่ะเช่นกันนะคะ
สาธุค่ะพี่หนูเล็กรับโทรศัพท์แล้วก็ช่วยสมทบทุนอีก 1,000 บาทเป็นตอนนี้อยู่ที่ 2,000 บาทแล้วคนต่อมาคือ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายเหรอผู้ชายบ้างเหรอ ผู้ชายทำบุญเท่าไหร่เดี๋ยว 2,000 แล้วกัน
พร้อมไหม
พร้อม
อ่ะ
ใครอ่ะไม่บอกฉันด้วยเหรอ ใช้เพลงอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่วอ
รู้เลยเหรอ
อะไร
เฮ้ยก็เสียงพี่วอเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
พอดีจะโทรมาถามว่าหุ้นที่ซื้อไปทุกตัวตกหมดเลยอ่ะพี่วอติดดอยทุกตัวเลยอ่ะ
ใช่ช่วงนี้คือพังมาก
พี่วออยู่คนเดียวเหรอแล้วพี่ยินอยู่ไหม
ยินอาบน้ำอยู่ครับ
เฮ้ย แล้วเราเอ้ย
อะไร
แล้วเขาก็อาบน้ำอยู่แล้วก็รออยู่ข้างนอกเหรอพี่วอ
ผมอยู่ในห้อง
ห้องน้ำด้วย <laughs> เมื่อไหร่พี่วอจะมาล็อกอ่ะ
ตอนนี้
ไม่รู้จัก
คิดถึงเปล่า
คิดถึงฝนเปล่า
ไม่เลยครับ
<laughs> มีหนึ่งอย่างที่อยากรู้
ครับ
ร่วมงานกับทีมของฝนโก้แล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับสนุกแล้วก็แบบ รู้สึกว่าถ่ายแล้วมันเหมือนมันสบายอ่ะ
มันสบายเหรอเพราะไม่
ก็หนักนะครับไม่ใช่ช่วงถ่ายนะหนักช่วงแบบถ่ายเสร็จอะ
<laughs> เพราะว่าขอให้เวลาทำงานก็ฝนกับโก้คือไม่ทะเลาะกันตลอดเวลานะ โอเคพี่วอขอบคุณมากเลยนะที่รับโทรศัพท์นะ
ครับ
ได้เลยเดี๋ยวนี้พี่เจนนี่ช่วยสมทบทุนให้พี่วอ 2,000 บาทนะ
ได้ครับ
โอ้ย
ให้วอนะ
เอ้ยไม่ได้โอนให้พี่วอนะโอนไปทำบุญนะ
โอเคครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คุยกับผู้ชายแล้ว
ก็มันน่ารักอ่ะ
ไหนๆก็ได้แล้วน่ารักมากก็เอาคนต่อไป
เอ้ยใครอ่ะ
กับ
ว้ายจริงเหรอมึงโทรไปบอกเขาให้เขารับได้ปะ อุ้ยเขาจะรับไหมอ่ะ
เท่าเทียมหรือมากกว่า
ของพี่กัฟคือโอนไปเลย 3,000 ถ้าเขารับก็คือจบรายการได้เลย
แต่ถ้าเขาไม่รับ
ก็จะโทรอีกจะโทรจนกว่าเขาจะรับหลอกกูปะเนี่ย
ไม่หลอก
เป็นพี่เบสรับแล้วคุยแทนกูไม่เอานะตัวแทนมาคุยไม่อุ้ยมึงแป๊บนึงกูเขิน
ติดสายเขาติดสาย
โอ๊ยมารับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะแม่ไม่ได้อยู่กับพี่กัฟหรอ ไม่อยู่
ใช่
แม่แรงมากไม่อยากทำรายการแล้วว่า
อ้าวน้องไม่อยู่
เดี๋ยวมันเริ่มเยอะมาก
เสียใจด้วย
แม่พูดอะไรก็พูดไปหูดับแล้วตอนเนี้ยไม่ได้ยินอะไรแล้วเสียใจอ่ะแม่งั้นไว้เจอกันนะแม่นะคะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยตัดสายอย่างเร็วเลยอ่ะมึงแกล้งกูเหรอก็
เป็นไรอ่ะ
ทำไมมึงให้กูเจอความผิดหวังตั้งแต่ช่วงแรกๆของวันเลยอ่ะ
เอามา
ไม่นี่คือเป็นการทดสอบดูว่าเราจะมี skill ไหมหลังจากที่เราผิดหวังแต่เราต้องทำงานต่อ
อันนี้คือใครอ่ะ
ลองดู
อันนี้คือ
ไม่บอกด้วย
ไม่บอก
ผู้หญิงที่สวยมากหนึ่งคน
มีตำแหน่ง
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 มาดูว่าเขาจะรับไหม
ถ้าเขารับฉันจะช่วยสมทบทุน 1,000 บาท
โอเคได้ 1,000 บาท มา
1,000 บาทและหมายเลขนี้คือใครนะ
จะรับก็รีบรับเถอะเร็วๆ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เจนนี่ ปาหนันค่ะ มิสแกรนด์เรนองเอ้ยน้ำเธอหรอ
ค่ะ
ว่าพรือทำอะไรโยคะส่งนี้
มาวันนี้ก็อยู่บ้านกันแล้วก็ทำงานแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ายังอยู่กรุงเทพพี่แต่ว่านี่ทำท่าว่าอีรอบบ้านเราไปหาแม่มาแต่รอบบ้านก็คือรอบบัดใหญ่
อ้าวน้ำเป็นคนหัดใหญ่น้ำก็เกิดที่หัดใหญ่เรียนที่หัดใหญ่เหรอ
นั่นแหละเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
หลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วนี่คือมี plan ที่ทำอะไรต่ออ่ะ
จะเนี่ยสร้างแบรนด์ทำพวกครีมทำผ้าแล้วก็กำลังคิดอยู่เลยวันนี้ค่ะก็อยู่ในขั้นตอนค่ะ
อ้าวมันต้องยังพรีเซนเตอร์มาอ่ะ
ก็นั่นแหละเอาพี่เจนนี่แหละ
ได้ไหมพรีเซนเตอร์หนึ่งตัวอะไรปะเนี่ยดิวแล้วนะดิวแล้วนะอันนี้คือ
ได้ ดีแล้วดีแล้ว
ออกรายการก็คือหามฮีฮอกกันนะ
ได้ไม่กี่ฮอกไม่กี่ฮอก
สุดท้ายนะหนามนะไม่ได้หลบกวนอะไรมากอยากจะมี
ค่ะ
challenge เล็กๆหน่อยๆมาถามในฐานะที่เป็นนางงามขอถามหนึ่งคำถามในตอนนี้ถ้าคุณจะ
ค่ะ
represent ภาคใต้หนึ่งอย่างคุณจะเลือก represent อะไรเพราะอะไรมีเวลาให้30วันน้ำค่อยมาตอบอีกทีนึงสิ้นเดือนมีเวลาให้30วิหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างเพราะอะไรพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เจนนี่ยังไม่พร้อมอ่ะเจ็บพุงขี้เจ็บพุงขี้นี่ไปขี้ก่อนได้ไหม โอเคถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะให้ represent หนึ่งอย่างของภาคใต้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องภาษาพี่เจนนี่เยอะ ถ้าสมมติว่าคนใต้โกก็จะเป็น signature ที่ว่าจะดาว่าแม่เลี้ยงกำนัน
<laughs> เพราะภาษาใต้มันคืออัตลักษณ์ทีเขาเรียกว่าชัดเจนนะ
ใช
เออ่
นี่แหละคำถามก็ดีรับมงไปเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะนาม
คนต่อไป
เฮ้ยอะไรอะ
มันตื่นเต้นจริงๆมันตื่นเต้นจริง
มันว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมคนต่อไปมันทำไม
มันตื่นเต้นมาก
มีใครทำฉันตื่นเต้นกว่าพี่กัฟอีกเหรอ
จะตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเลยเป็นคนที่พี่ก็ไม่คิดว่าเขาจะติดต่อได้และถ้าเขารับนะ
เฮ้ยทำ
จะรู้เลยปะ
รู้เลย
หุย
แล้วหนูจะกรี๊ดหนูทายกันว่าเขาจะรับไหม
อยากให้เขารับ
โอนเข้า
3,000 บาทพร้อม อุ้ยตื่นเต้นอะใครอะอุ้ยฉันไม่กล้าคุยนะเนี่ย
เหมือนกันตื่นเต้นเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Jennie Panhan ค่ะ
เจนนี่ปาหนัน
ว้ายพี่ติ๊กพี่ติ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าย
Jennie Panhan ที่ทำรายการกับพี่ป๋อมแปมใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ทีมงานหนูบอกให้โทรหาพี่โดยที่เขาไม่บอกว่าพี่คือใครให้หนูโทรสุ่มเองอ่ะแล้วหนูก็อุ้ยแต่แล้วหนูตื่นเต้นอ่ะเป็นพี่ติ๊กอ่ะพี่ติ๊กหนูอยากจะเข้าป่ากับพี่ติ๊กสักหนึ่งครั้ง
ได้เลยที่ติ๊กเห็นเจนนี่ก็ไปเที่ยวมาทั่วเมืองไทยแล้วเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าหนูอยากไปเที่ยวกับพี่ติ๊กมากกว่าหนูไม่อยากไปเที่ยวกับป๋อมแปมค่ะ
ด้วยความยินดีค่ะแล้วอันนี้ทำไมทีมงานถึงให้โทรมาเพราะว่า
คือพอดีหนูถ่ายรายการแล้วก็ทายกันว่าดาราที่หนูโทรหาจะรับโทรศัพท์ไหมถ้ารับโทรศัพท์ปุ๊บหนูจะโอนเงินร่วมทำบุญค่ะให้กับมูลนิธิเด็กกำพร้า
อ๋อ โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าโชคดีนะครับเนี่ย
โอ้ยพี่ติ๊ก
เจนนี่รู้ไหมครับว่าติ๊กเนี่ยในจังหวะว่างพอดีเลยนะคะ
โอ้ย พี่ติ๊ก อันนี้เหมือนบุญที่หนูทำมันส่งกลับหาหนูในทันทีเลยอ่ะพี่ติ๊ก
โอเคถ้างั้นใช้ท่านได้ใช้บุญหมดแล้วเหรอคะ
ว้ายโอ้ยพี่ติ๊กขอบคุณมากๆนะคะที่สละเวลารับโทรศัพท์
ติ๊กขอถามนิดนึงได้ไหมครับว่าเจนนี่กับปาหนันเนี่ย คือเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหม
เขา <laughs> เจนนี่ปาหนันคือฝาแฝดค่ะ
จริงๆแล้วหนูมีฝาแฝดค่ะพี่ติ๊กแต่ว่าแฝดคนน้องหนูตายไปตั้งแต่เด็กๆอะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะหนูกินเขาเข้าไปเองค่ะเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆหนูป่วยค่ะแล้วแม่เขาบอกว่าคนนึงจะต้องถูกกินเพื่อเป็นยารักษาร่างอะค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ละ
<laughs> ล้อเล่นค่ะพี่ติ๊กชื่อหนูคือเจนนี่ปาหนันเลยค่ะจะเรียกว่าเจนนี่หรือปาหนันก็ได้หรือเรียกเจนนี่ปาหนันก็ได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันในคราวหน้านะครับไปเดินป่าด้วยกันค่ะ
ได้เลยค่ะพี่ติ๊กขอบคุณมากเลยนะคะ
เซอร์ไพรส์นะ
อุ้ยเธอแล้วตอนแรกเสียงอ่ะทำไมคุ้นจังวะถ้าพอพูดคำว่าค่ะสวัสดีค่ะว่าค่ะปุ๊บอุ้ยอีดอกรู้เลยว่าเป็นพี่ติ๊กอ่ะอยากคุยกับพี่ติ๊กอีกอยากแกล้งพี่ติ๊กอีกอ่ะ
น่ารักเนอะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นไงคนที่ทำให้เธอได้ทุกอย่างคือฉันเท่านั้น
ถ้าโกทำได้กลับก็ต้องรับโทรศัพท์เราป้า
อีดอกเอาเลยค่ะ
ใครอ่ะ
ไบ
ไปจริงปะเนี่ย
โทรเลย
4,000 บาท ใบจริงหรอ
สวัสดีค่ะ
เป็นนี่ปาหนันกำลังคุยสายอยู่กับใครคะ
ค่ะว่าไงคะฉันไม่เคยรู้จักคุณค่ะ
นั่นใครคะ
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ค่ะ
ว้าย แม่ แม่ กราบแม่ค่ะไวยสาค่ะไวยสาค่ะแม่รู้จักหนูไหมคะเจนนี่ปาหนัน
ทำไมจะไม่รู้จักล่ะคะ
ว้าย
เหมือนกันนี่
โอ้ยหวัดดีค่ะแม่ขอบคุณแม่มากค่ะที่รู้จักเจนนี่ปาหนันนะคะแม่แต่เสียงแม่เบอร์ใส่เสียงแม่ดูสาว
อ้าวก็แม่ก็ยังสาวค่ะน้องเจนนี่ปาหนัน
เสียงเริ่มมาแล้วแม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้กลับมาดูแลคุณแม่อยู่ที่คุ้มเมืองทิพย์ค่ะ
อ๋อ เจนนี่เห็นอยู่เห็นว่าเปิดเป็นไรพฤกษศาสตร์สวนพักให้แม่ขายของเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เปิดตลาดเมืองทิพย์ที่น่าคุ้มเลยค่ะลูก
ขอให้หลานพักขายดิบขายดีนะคะเจนนี่เห็นข่าวอยู่
ฉะนั้นแหละแม่ก็ขอให้เธอเสียงเลยก็ขอให้โลกทำกิจการใด ๆ ก็ขอให้ปังปุริเย่ number one ค่ะน้องเจนนี่
โอ้ยสาถูกค่ะไวซาค่ะเจนนี่อยากให้ผียิ่งลี่ช่วยอวยหยอดให้เจนนี่น้อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะโลกเดี๋ยวแม่จัดให้เลยนะคะ ฟังเลยนะคะ
ค่ะ
ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ครานี้นะคะจะมาอวยยศอวยพรให้กับน้อง Jennie Panhan นะคะ ประดับพุ่มทอง 99 พุ่มทองขึ้นเหนือบัลลังก์ของเมืองทิพย์แล้วก็กิจการใดที่น้องเจนนี่กระทำอยู่ขอให้ปังปุริเย number one นะน้องนะ เรามันเทสวัยรุ่นจะต้อง number one ปังปุริเยสืบไปค่ะ
ไว้สาค่ะอุ้ยแม่ขอบคุณแม่มากนะคะ
โดนหลอกพี่โก้จ่ายเปล่าพี่โก้โอน
เออ
หล่อนพูดเองจ้า 4,000 4,000เมื่อกี้
เธอ
แล้วเลิศไหมพี่หญิงลี
อีสัตว์ออกไปมึงออกไป โอเค ตอนนี้ยอด12,000แล้วนะคะ แต่เจนนี่จะเป็นคนโอนแค่ 2,000 นะคะ เพราะอีโก้หลอก คนนี้เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย แต่พูดไทยไม่รู้เรื่องนะ เธอต้องพูดภาษาอังกฤษกับเขา
หรอ เป็นฝรั่งหรอ
ฝรั่ง
ฉันโทรเลยนะ
โทรเลย
2,000 บาท
เออ
แต่ที่ผ่านมาทำไมเขารับทุกคนเลยอ่ะ ยกเว้นนี่บิงปองอีเหี้ยว้ายฮัลโหล สวัสดีค่ะ Good morning.
สวัสดีครับ
Hi, I'm Jenny.
รู้จักครับ
Who are you คะถ้า
เดาได้ไหมครับ
ว้ายลุก คุยกับลุกไม่อยากพูดภาษาไทยอยากพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
ได้ครับ
How today คะ
Good. I was sleeping and then I got this call
อืม
and so I woke up.
<laughs> Yeah.
You woke me up นะ
อ่าฮะ
อืม
พูดอะไรวะ <laughs> นายคะ อย่ามาอ่อย start in แบบ what day อ่ะ
วันที่19เดือนนี้นะครับ
อยากจะรู้หนึ่งวิธีว่าถ้าลุกได้เจอเจนนี่อีกลุกจะอ่อยเจนนี่ยังไง
ต้องจับมือแล้วก็เพ่งสายตาเพ่งสายตาแล้วก็บอกว่าพี่เจนนี่ครับพี่น่ารักมากเลยครับ
เฮ้ยลูกจับแค่มือเองเหรอ พี่ทำนมมาแล้วนะ โอเค ลูก thank you so much นะ น่ารักนะ ลูกก็คือถ้าหลายคนจำได้ลูกกับเจนนี่ก็คือรักแรกของกันและกัน
ใช่เมื่อก่อนลูกอะพูดภาษาไทยไม่ได้เธอพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ใช่
แต่ทุกวันนี้ลูก
ใช่ ลุกพูดภาษาไทยได้ แต่ฉันยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ <laughs> ยอดเงินตอนนี้รวมเป็น 14,000 บาท มีอีกไหมเออ ฉันอยากจะคุยกับผู้ชายอีกเรื่อยๆ
ผู้ชายไปอีกอะให้อีก
ผู้ชายแน่ปะเนี่ย
ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ชายโอนฉันโอนเลย10,000
เที่ยงขอให้ผู้จัดการเขารับแล้วบอกเขาไปว่า
ไม่ใช่สิ
เฮ้ย
ครับ
ฮัลโหล รับเร็วมาก สวัสดีค่ะ Jennie Panhan ค่ะ
สวัสดีครับพี่เจนนี่
สวัสดีค่ะ อุ้ยเสียงคุ้นมากใครอ่ะ
จอร์จจอร์จ
อ๋อจารย์โอ้ คิดถึงจอร์จจังเลยอยากกอดจอร์จอ่ะ
เรากอดกันในความคิดก่อนละกันเนาะตอนนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วง
โอ้ยกำลังหาคนดูแลอยู่พอดีเลยอ่ะ
หามานานแล้วนี่ รู้ว่าเหงา
โอ้ยจอ
เดี๋ยววัน ก็มา
สาธุขอให้มาเร็วๆถ้าเป็นจอร์จได้ยิ่งดีเลยนะหลังๆคุยกับผู้ชายไม่พูดเรื่องทำบุญเลยเนาะ ก็
แล้วตอนบอกเท่าไหร่
ทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้พูด
เออไม่ได้พูด
อ่ะก็ให้ 2,000 เลย
หนูข้างรักคนนี้เลย
กูข้างรักคนนี้อีก
ข้างรักเลย
เคยมีช่วงหนึ่งที่บอกว่าอยากได้เป็นแฟน
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
ข้างรักเอาไป 3,000 บาท
โอเค
<laughs> อีเหี้ยเอ้ย
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
กดโทรโอ้ยฉันก็ตื่นเต้นน่ะ
ล็อกอันนี้
ครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเจนนี่
ว้าย
ทำบุญเหรอคะทำบุญเหรอ
เอ้ยอารมณ์เสียฉันทายไว้ว่าถ้าเบอร์เนี้ยโทรแล้วรับสายเนี่ยฉันน่ะจะเป็นตัวแทนทำบุญให้ 3,000 บาท
ช่วยครึ่งนึงคนละ1,500
อ๋อโอ้ยโอเคขอบคุณค่ะ thank you ค่ะ
อีนิกกี้มึงรวยเป็น100 ล้านมึงช่วยแค่1,500เองเหรอ
อีดอกนี่ไปรายการไหนเนี่ยก็ต้องช่วยทำบุญทุกที่
<laughs>
ก้อยคุยกับพี่นี่ไหม
พี่เจนนี่สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลก้อย
ใกล้แหล่งใต้ได้เปล่า
จ้า
ก้อยแหล่งใต้ได้เปล่า
หัวพรื้
อุ้ยตายแล้วเขาเป็น
ตัดเปรตหัวดอก
ฉัดเปรต <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเนี่ยฉันน่ะทำรายการวันนี้ล็อกอ่ะแล้วฉันก็ทำเป็นคอนเซปต์ถ้าพี่รับหนูจะโอน
ถามจริง
จริงแต่ว่าฉันคิดเองเลยนะฉันไม่ได้ก๊อปใครมานะ
ชื่อคุณมากเหมือนรายการหนูเลย
<laughs>
แต่ผมมันไม่รู้ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์พี่นะพี่เจนนี่แต่ถ้าเป็นเบอร์คุณผมก็ไม่รับแล้ว
ไม่ละอีเหี้ย <laughs> อีสัตว์
ข้างรักเลย
ที่สุดข้างรักไม่ใช่กูมันค่ะตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ 19,000 บาท
วันนี้ดีนะมีคนเดียวหนึ่งท่าน
เนาะ หนึ่งท่านที่ไม่รับสายกับอีกหนึ่งท่านรับสายแต่ไม่ใช่เจ้าตัว
แต่วันนี้คนที่พีคที่สุดที่ทำให้หนูใจเต้นแรง
โอ้ยพี่ติ๊กเอ้ยเขินมากไม่เคยคิดว่าจะได้คุยกับพี่ติ๊กอะวันนี้ภารกิจทำบุญนะคะถ้าพี่รับหนูจะโอนนะคะยอดเงินทำบุญตอนนี้รวม 19,000 บาท
ขอช่วยทำบุญเอาให้มันลง999แล้วกัน
เป็น 99,999 บาทเหรอ
อ๋อไม่ใช่90,000อีสาน
<laughs>
19,999 บาท
อ๋อร่วมสมทบทุนอีก
999
999 บาทเฮ้ยไม่ใช่นิกกี้ก้อยแล้วก็ไนล่าโอนมา 3,500 บาทสรุปผลรวมก็คือ 21,999 บาท
รอด
ยังไม่เลิศคือฉันสมทบโอนไปเลยยอดทั้งหมด 22,222 บาทยอดที่เราจะโอนให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กกำพร้านะคะบ้านสันติวิทย์จังหวัดสงขลานะคะก็แล้วเราวันนี้นะคะไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็เลยถือโอกาสนี้นะคะอยู่บ้านก็เลย ทำอะไรดีๆนะคะให้กับสังคมบ้างนะคะแล้ววันนี้เราขอบคุณด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องดาราทุกๆคนนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็มาร่วมเป็นสะพานบุญเนาะมาร่วมทำบุญกับเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะปิงปองนะคะขอบคุณน้องกัฟนะคะขอบคุณหนูเล็กกากานะคะขอบคุณพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนะคะขอบคุณจอร์จเวอาร์นะคะขอบคุณลุคอิชิกาวะนะคะขอบคุณพี่หญิงลีนะคะพระมหาเทวีเจ้านะคะขอบคุณนิกกี้ก้อยแล้วก็ไนล่านะคะขอบคุณน้ำมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะและขอบคุณพี่วอวรรณรัตน์ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ไม่ขอบคุณกูเหรอ
ขอบคุณฝนด้วยไอ้ดอก
ขอบคุณนะเจนนี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะล็อกๆนะคะเทปหน้ามีกิจกรรมอะไรดีๆอย่างนี้หรือบ้าๆบอๆนะคะหรือว่าจะเป็นเทปชวนเพื่อนมาขายตลกสบายนะจริงๆเจนนี่มีเพื่อนแบบนี้อีกหลายคนเดี๋ยว เราลองชวนมาเดี๋ยวเปิดตัวเพื่อนทีละเทปดีกว่า แล้วเราจะได้สบายโอเคไปแล้วขอบคุณทุกคนมากนะขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะได้รับผลบุญกันทั่วหน้าวันนี้ล็อกๆหวัดดีค่ะ
แม่
ใคร ครับเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลว้าย ฮัลโหลกัฟได้ยินเสียงกัฟก็
ครับ
ชื่นใจแล้วว่า คิดถึงกัฟมากๆเลยนะ
คิดถึงเหมือนกันครับนี่ทำอะไรอยู่ครับ
ถ่ายรายการ
ถ่ายรายการอยู่เหรอครับ
ใช่แต่จริงๆอะถ่ายรายการเสร็จแล้วแต่กัฟโทรมาก็เลยเปิดกล้องใหม่ทั้งหมดแล้วก็ทีมไฟทุกคนก็คือยกไฟมาแบบเริ่มใหม่หมดเลยจะแบบเข้ารายการใหม่
เป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากครับผม
นะช่วงนี้สบายดีใช่ไหม
ก็เรื่อยๆนะครับพี่ก็นอนเยอะครับช่วงนี้
โอ้ย
ได้นอนเยอะ
นอนเยอะแล้วฝันถึงพี่บ้างไหมนะตอนนอนอ่ะ
ฝันทุกวันเลยครับ
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้พี่เบสอ่ะเขาไม่ยอมให้ฉันคุยกับแกอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมพี่เบนไม่ยอมให้คุยครับ
พี่เบสเฮีย
เปิดกล้องนะเปิดกล้อง <laughs>
<laughs> ไว้เจอกันนะคะขอบคุณมากนะ
ครับคิดถึงครับไว้เจอกันครับพี่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสมทบทุนเลยสรุปยอดโอนทั้งหมด 26,363 บาท ได้คุยกับกัฟแล้ว กัฟ <laughs> นี่แล้วพี่บอกว่าถ้ากัฟรับเดี๋ยวพี่สมทบทุนทำบุญเพิ่ม
เท่าไหร่ครับผม
อะไรนะเป็นยอดเงินสมทบทั้งหมด 26,363 บาท
ครับงั้นเดี๋ยวผมช่วยบริจาค 1,000ได้ไหม
โอ้ยขอบคุณนะโอ้ยตายละโอ้ยไอ้ทำได้ทำบุญร่วมกันชาติหน้าเราต้องได้เจอกันอีกนะ
แน่นอนครับพี่
โอ้ย ขอบคุณนะกับนะได้คุยกับผู้ชายแล้วทำบุญเท่าไหร่เราก็คือไม่กลัวเลย <laughs> โอเคตายแล้วนึกว่าจะไม่ได้คุยแล้ว ไปทิ้งขยะดีกว่าสรุปยอดเงินรวมตอนนี้นะคะน้องกราฟช่วยสมทบทุนทำบุญอีก 2,000 บาทนะคะแล้วก็พี่เบสนะคะช่วยอีก 1,000 บาทนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน คนที่เราคุยสายด้วยพี่เบคก็เลยช่วยสมทบทุนด้วย 1,000 บาทยอดรวมตอนนี้ 29,363 บาทจ้าเย้ กูจะหลับจริงเลยอ่ะ
ไม่ตื่นเลยเหรอลำนำ
เป็นลำนำเหรอ
ลำนำค่ะ
แล้วกูเหมือนลำนำตรงที่เฮี้ยหรือเหมือนลูกคนใช้ ล็อกล็อก